านบาดอุรา ต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึง คิดถึงแต่ตา วันวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่าน หวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวาน ซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน จับใจ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมฉัน คงมีสักวัน จะมนมาจ้องมองตา
โอเคนะครับคันนี้เป็นรถตู้นะครับ ก็เป็นชุดที่ฟังนอกรถโดยตรงเลยนะครับ ฟังผ่านบลูทูธ ไอ เอฟ ไอ นะครับ Sense Air Blue นะครับ ควบคุมการปรับจูนด้วย ดี เอส พี ดี เอส แปด นะครับ
คงส่งลงมาให้
แล้วก็ Power Amp ทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลย อันนี้งานยังไม่เสร็จนะครับ อยู่กับขั้นตอนการเซตเสียงอยู่ Power Amp ทั้งหมด สาม ตัวนะครับฝั่งนู้นขับ sub อันนี้ขับเสียงแหลม อันนี้อ่า ดี เอส พี นะครับ แล้วก็ ตัวโน้นเป็น Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ เราเล่นผ่านตัวนี้เลยครับ บลูทูธ
เหมือนแสงดาววับวาวบน
นะครับ ไอ เอฟไอ Repli X นะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้นะครับ งานปรับจูนคุณภาพสูงนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ Ks Sound แน่นอนฝากกันเยอะนะครับผม